เ่งที่เขาจะเห็นก็แม่เองเอ๊ะกอะตาเนออะไรแม่กทพี่แจมบอกไงพี่แจมไปภูเก็ตแล้พี่แจมเห็นว่าเขานั่งอยู่ในตู้เลยหอนร้องไเิวดร้ย่านมั้งถึได้เหมือนก็เธอกเหมือนก็มัดแล้ว เนยเปไดมาใช่หมเราแค่พดนไปน้ำยยที่มันเลย้ไต้องมีปิงแน่เลยอ่ะไม่มีไปเถอะ เดียวเดี๋เดี๋ยวเฮ้ยงายละจกินอีพวงครับผม